แล้วมันไปพุ่นละมันเดียวหินเข่าพุ่นละ
ไปข้างอีกได้ไหมเออ
พุ่นละ
บอกให้พี่น้อยไปเฮ็ดข้าง
เบิ่งตัวตัวตัว
ไปเอามาซักเอาไม้อยู่เนี่ยมาซักไว้จากน้อยนี่มันหล่นข้าง
มันร่นแล้วด้วยน่ะซักให้มัน
ตัวปีตัวปี เบิ่งเอาเบิ่งเอา เบิ่งเบิ่งพุ่นละเข่าเบิ่งเข่าเบิ่งเข่า เอาหลายๆพุ่นละ อัศจรรย์ได้เข่าอ่ะ
หัว
ตกตุ่ม
เข่าเมืองชัยภูมิอ่ะอำเภอจตุรัสมาเบิ่งเด้อ
กำลังอยู่
พี่น้องเอ้ย
ใช้พ่อหัวกระพ่อบ่แม่
หากกระพ่อเบิ่งเข่าพุ่นอ่ะเข่าดำเข่าดำ
20 ปีละมาเขียนแค่นึงเนี่ย
ท่วมหัวยืนมือเลย
เดี๋ยวนี้บ่สูงบ่แดงคนยางมานำทางเห็นอยู่เพราะว่ามันก้มลงเนาะ ตะกี้มันสี่ขึ้นมันลบ
ล่มพุ่นอ่ะเบิ่งมันล่มดูล่มพัดอ่ะ
อันนี้เขา มากะ โอ้น้ำก็ยุบมึงแน่ละหลายเติบแล้วเนาะ
อัศจรรย์เนี่ยพุ่นอ่ะ ไหลแห้งอยู่
ถ้ามันห่างมันล่มแล้วมันก็บ่ทับสั้นดอกบ่ได้อะยายเนี่ย
ทั้งที่เดียว มันนบมันฟาดกันนี่จ้ะ
ดาราวิดีโอ จากมาหลายก็มาซะหั่น ได้สักไม้กันเท่าแล้วยัง มีแห้งบ่ ยาย บ่ถือใจปานใดดอกเบิ่งทรงเว้าตอบบ่ชัดปานใด
บ้านเที่ยวทั้งนี้เนี่ย มาเที่ยว
พี่ก็บ่ดีปานใดดอก หาไม้ไปสักลักบักถ้วยซะไป อันนี้ก็สิได้สักอีกแล้วนะ มื้ออื่นเอาบักแฟงไปแกงบ่ ฮะ เอามื้อนี้ออกที่หลังหมู่ต้นน้อยๆเด้อน่ะหัวตะกี้ก้มน่ะ
มันหลบตัด
แม่พี่น้อยเจ้าโยนถิ่มซะเนาะมาใส่น้ำไว้น่ะเห็นบ่น่ะมันบ่วอมันน่ะเห็นบ่น่ะเจ้าเอาไปวางถิ่มเด้ หึ
เออให้นี่คุณน่ะเบิ่งดู
พูด
นั่นล้ำมันบ่เป็นตานั่นดอกยาย
มันเงยคอ
ล้มลงไปน่ะ
มันเงยคอ
เนี่ย
มันมีล้ำ
เบิ่งดูน่ะเขาอัน เกี่ยว
เกี่ยวใบออก
เป็นคู่ เป็นคู่เป็นคู่คน
เกี่ยวว่าไปบ่มาแล้ว
เขาจะไปได้เกี่ยวมือหรือเนี่ย พอ